Millions of people who have lost the battle
Like this dress,
to AIDS.
but I think the neckline's a little plunging.
Graham, the whole purpose of this study is to determine if AZT is helping people.
Come on, Evie, you know there ain't no helping you.
And the Oscar goes to Lupita Nyong'o.
500 pounds of cotton, day in, day out, more than any man here. And for that I will be called desolate. Desolate.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะศิลป์สโมสรพิเศษค่ะเพราะว่าพบกับเรา3คนค่ะดิฉันพนิษฐ์นาถผัดวิไลคุณอดิศรสุขสมอัตและคุณอาทิตย์กลิ่นวิชิตนะคะแน่นอนค่ะทราบผลกันไปแล้วนะคะสำหรับรางวัลที่คนในวงการภาพยนตร์และแฟนหนังรอคอยนะคะนั่นก็คือรางวัลออสการ์ครั้งที่ 86 นะคะซึ่งในปีนี้นะคะมีทั้งการสร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกนะคะรวมถึงการกวาดเรียบการพลิกโผและการผิดหวังนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเรื่องของประเด็นการรับรางวัลนะคะมาดูที่สีสันการจัดงานก่อนในปีนี้ทั้งสองหนุ่มว่าไงบ้าง
อืม มีการแจกพิซซ่ากันด้วย
<laughs> ใช่
ไม่คือต้องบอกว่าอเลน
โอ้วันนี้
เจเนเรสนะเป็นพิธีกรปีนี้เนี่ยผมถือว่าค่อนข้างแสบเลยนะฮะเพราะว่า
เออ
โห
เปิดมาทีแรกเนี่ยบอกเลยความเป็นไปได้ของเวทีวันนี้มีอยู่2อย่าง
คือ
หนึ่งคือเธอเหยียดสเลฟได้รางวัลออสการ์
ค่ะ
อืม
สองคือพวกคุณเป็นคนเหยียดผิว
ถ้าไม่ได้ใช่ไหม
ถ้าไม่ได้พวกคุณเป็นคนเหยียดผิว
เอางี้เลยดักคอกันอย่างนี้เลยนะ
เล่นกันอย่างนี้เลยนะฮะ
คือเธอแสบหลายเรื่องนะคะ เธอแบบแซวเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ด้วยนะคะบอกว่าห้ามพูดนะปีที่แล้วที่ใครสะดุดล้มใช่ไหมแต่เธอขยี้เองตลอดเลยนะคะแล้วก็มีการบอกว่าถ้าเกิดเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ได้รางวัลปีนี้ไม่ต้องขึ้นมาเพราะเดี๋ยวจะสะดุดอีกเดี๋ยวจะ
อืม ครับ อืม
ลงไปรางวัลมอบให้และสุดท้ายเธอก็บอกว่าสะดุดอีกนะคะตอนที่ลงจากรถมานะคะ
นะ โอ้โห
ใช่
เธอว่าแซวจิกกัดทุกคนแต่ว่าตลกหน้าตายทำให้โกรธเธอไม่ลงนะ
ใช่แล้วจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยเธอสร้างอย่างนี้ไม่รู้เป็นประวัติศาสตร์หรือเปล่าว่าเธอบอกว่ามีเรื่องของการล้อเลียนเรื่องของการถ่ายภาพเซลฟี่ด้วยนะฮะบน
อืม
ตั้งแต่บนเวทีแล้วเปิดมาก็มีการบอกว่าเนี่ยจะถ่ายภาพเซลฟี่นะเพื่อมองให้เห็นว่าฉันทำว่ามองพวกคุณอยู่แต่ไม่ถ่ายคนดูนะถ่ายตัวเองแล้วก็
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามีสปอนเซอร์กันหรือเปล่าเพราะว่าก็เห็นชื่อโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ
นั่นน่ะสิ
อ่า
เกาหลีชัดเจนเลยแต่จริงๆมันก็เหมือนการล้อเลียนเรื่องของการรายงานผลรางวัลปัจจุบันที่มักจะมีเรื่องของ
อ่า
การใช้อัปเดตทางอินเทอร์เน็ตทางทวิตเตอร์อย่างเงี้ยรวดเร็วมากนะฮะแล้วเธอก็ยังทำอีกเรื่องหนึ่งก็คือลงไปถ่ายรูปกับเมอริล สตรีปแล้วก็บรรดาดาราอีกเยอะ
ค่ะ
อืม
มากนับไม่ไหวบอกว่านี่จะเป็นรูปทวิตเตอร์ที่จะมีคน retweet เยอะที่สุดอันนี้จริงหรือเปล่าต้องรอดูกันอีกสักพักหนึ่ง
เห็นทวิตเตอร์ล่มไปหน่อยหนึ่งเลยนะ
หน่อยนึง
ใช่จริง
ช่วงหนึ่ง
เลยใช่ไหม
เลยใช่ไหม
ใช่
มาริล สตรีปบอกว่านี่จะเป็นการลงรูป Twitter ครั้งแรกของเธอด้วย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โหทุกอย่างเป็นอย่างนั้นไปเลยนะคะค่ะจากสีสันในครั้งนี้นะคะต้องเรียกได้ว่าออสการ์เนี่ยสร้างความผ่อนคลาย
ประวัติศาสตร์เหมือนกันเนาะ ครับ ครับ
ให้ชาวโลกได้เยอะมากเลยเพราะดูไปก็ยิ้มไปนะคะ
นะ
ครับ
เรามาดูที่รางวัลที่สร้างประวัติศาสตร์กันบ้างซึ่งสองหนุ่มไทย
ครับ
PBS ของเราเนี่ยฟันธงไว้ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์นะคะ
ครับ
ว่าน่าจะเป็นหนังเรื่องนี้แหละแล้วก็เป็นหนังเรื่องนี้จริงๆคุณอดิศร
ครับ แต่เมื่อคืนนี้ต้องยอมรับว่าผมเสียวๆอยู่เหมือนกันว่าจะไม่ได้เพราะว่าเขาบังเอิญ
ทำไมล่ะคุณ กลัวว่าเขาจะเหยียดผิวหรือไง
ไม่ใช่ฮะเพราะบังเอิญว่า 12 Years a Slave ไปคว้ารางวัล Independent Spirit Award อันนี้เป็นถือเป็นเวทีที่เป็นอาถรรพ์สำหรับคนที่จะชิงออสการ์คือเขาประกาศก่อน1วันคือเป็น
อ๋อ ค่ะ
สถาบันที่ให้มอบให้กับหนังที่เป็นอินดี้ พร้อมๆกับออสการ์ซึ่งใครที่ได้เนี่ยรางวัลเนี้ยจะไม่ได้ออสการ์
ค่ะคุณจะบอกว่าเป็นรางวัลตัดหน้าว่างั้นเถอะ
ใช่
ฮะ
ตั้งแต่ปีถึง1985มีแค่ Platoon กับ The Artist เท่านั้นที่ได้รางวัลเนี่ย Independent และได้ออสการ์ด้วยหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนที่เข้าชิงจะ ได้รางวัลนี้จะแพ้ในออสการ์
คือไม่มีใคร
มิน่า
หมดเลย
อยากไปเลยสิถ้าอย่างนั้นแล้วมั้ย
ใช่
วันนี้นี่คุณอดิศรตาจะเป็นแพนด้ามากเพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับใช่ไหม
ก็คือเราลุ้นตลอดเวลาซึ่งสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
12 Years a Slave ก็คว้ารางวัลไปซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะ
อือฮึ
สตีฟแมคควีนผู้กำกับเนี่ยเป็นใครหลายคนยังนึกอยู่เลยนะว่าเป็นดาราอเมริกันที่เสียชีวิตไปกลับมากำกับมาหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่
เล่น หนังคาวบอยหรือเปล่า
น่า
ฮะเป็นผู้กำกับผิวสีอังกฤษซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในวงการ หนังสั้นของอังกฤษเนี่ยมานานแล้วแต่เพิ่งเป็นที่รู้จักจากหนังอินดี้อย่างเรื่อง
อ๋อค่ะ
Shame เมื่อ 2-3 ปีก่อนนี้เองซึ่งเรื่องนี้ทำเป็นไปได้สามารถทำออกไปฉายได้ส่วนหนึ่งต้องยอมรับว่าเป็นผลงานของแบรดพิตต์ด้วยเหมือนกันคือเขาเนี่ยออกทุนสร้างให้
อ่า
อ่า
จนได้โปรเจกต์นี้เป็นจริงนะฮะซึ่งแบรดพิตต์ยอมรับว่าที่ทำเนี่ยเพราะว่าสตีฟแมคควีนเดินมาบอกเขาเขาถามเลยว่าทำไมคนอเมริกาไม่ค่อยทำหนังเกี่ยวกับทาสของสหรัฐเท่าไหร่นะซึ่งแบรดพิตต์บอกว่าโอ้โหเป็นคนอังกฤษแท้ๆนะมาถามแบบนี้คนอเมริกาก็อึ้งเหมือนกัน
อืม อืม
อือฮึ
ครับซึ่งเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าเป็นหนังสือที่เป็นหนังที่สั้นอย่างหนังสือที่สำคัญมากแต่คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ไม่ค่อยรู้จักคือจากชื่อเดียวกันนะคือ 12 Years a Slave
อืม
สร้างจากเป็นไดอารี่ของ โซโลมอน นอตอัพเป็นคนธรรมดานี่แหละฮะแต่ว่าบังเอิญเป็นคนผิวสีก็เลยถูกลักพาตัวไปค้าเป็นทาสมา12
ค่ะ
ปี
แปลเป็นไทยแล้วนะหรือสิ้นสุดมนุษยภาพ
ไปเป็นไทยแล้ว
อ่านแล้ว
ชื่อสวยเชียว
สนุกมากฮะได้แรงบันดาลใจมากซึ่งเล่มนี้ออกมาในปี
ค่ะ
อืม
1953 ปีเดียวกับที่โซโลมอน นอตอัพถูกปล่อยตัวออกมา
อือฮึ
เป็นอิสรภาพซึ่งเล่มนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าก่อนหน้านั้น1 ปีหนังสือเรื่อง Uncle Tom Cabin หรือกระท่อมน้อยลุงทอมเนี่ยออกมาซึ่งเล่มนั้นก็เนื้อหาคล้ายๆกันแต่ว่ากระท่อมน้อยลุงทอมเนี่ยเป็นนิยาย
ค่ะ อ่าฮะ
ซึ่งพอ 12 Years a Slave ซึ่งเป็นเรื่องจริงออกมาทำให้เนื้อหาทั้งสองเรื่องเนี่ยเขาเรียกว่าเกื้อกูลกัน
อืม
คือคนอาจจะมองว่า Uncle Tom Cabin เนี่ยซึ่งเป็นนิยายเขียนแต่งหรือเปล่ามันโหดร้ายจริงหรือเปล่ากระทำคารุณกทาสแบบนั้น พอเนื้อหาของ 12 Years a Slave ออกมาก็ทำให้คนเขาเรียกว่าให้เครดิตกับ Uncle Tom Cabin มาก
อืม
อื
ขึ้นจนหนังสือเล่มนี้นำไปสู่การยกเลิกการค้าทาสทั้งในสหรัฐและเมืองไทยเราเองเหมือนกัน
ม ค่ะซึ่ง
อืม
ครับ
ชิงไป9ได้มา3 นะคะ 12 Years Slave นะคะก็ถือว่าได้รางวัลใหญ่ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะคะแล้วก็
อืมครับ ครับ
ครับ
อืม
นักแสดงด้วยนะคะ
ครับ
อืม
ทีนี้มาถึงรางวัลผู้กำกับภาพยนตร์กันบ้างนะคะ
อืม
ใช่
ซึ่งผู้กำกับภาพยนตร์เนี่ยเห็นคุณอาทิตย์บอกมีประเด็นด้วยว่าไม่ว่าใครจะได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใครไม่ใครจะได้ก็จะเป็นเรียกง่ายๆว่าสร้างประวัติศาสตร์นะครับผมเพราะว่าอย่างอัลฟองโซ
ประวัติศาสตร์เนาะ
กัวรองเนี่ยก็คือเป็นผู้กำกับถ้าได้จริงๆซึ่งก็ได้ไปแล้วนะก็เป็นผู้กำกับเชื้อสายละตินคนแรกที่ได้รางวัลนี้นะซึ่งก่อนหน้านี้มีคนเข้าชิง
อ่า
คนเดียวนะคืออาเรอันโดกอนซาเลส อินาริตูนะฮะ
อินาริตูอ่ะ
ค่ะ
จากบาเบล
แต่ละชื่อนี่
เพื่อนกัน
ชื่อยาวนิดนึง
อ่า
<laughs> ค่ะ
ชื่อยาวนิดนึงนะฮะส่วนสตีฟแมคควีนก็จะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ผิวสีคนแรกถ้า
ค่ะ
อืม
เกิดได้นะฮะซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีชิงมาแค่2คนนะครับก็คือ จอร์จซิงเกิลตันนะครับจาก Boyz n the Hood นะครับแล้วก็ลีดาเนียลจาก
ครับ
Precious
อืม
นั่นเองซึ่งก็แน่นอนว่ามันเป็น ประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งแล้วก็
อืม
อันเนี้ยมันก็อย่างที่เราคุยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุยว่ามันเป็นการเจอ